นี่ครับนี่เส้นสวัสดีครับอ๋อมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูนะครับซุปบักเขือใส่ปลาเข็งน้อยนะครับเนาะ แซ่บนะครับเนาะแซ่บๆนะครับเมนูมื้อนี้นะครับเนาะเขียนะครับซุปเขียใส่ปลาเข็งนะครับเนาะมื้อนี้แซ่บๆครับเมนูซุปบักเขือ ปลาหนองมาครับผมว่านะครับกินจนเซนไปสูบมาว่านะครับเนาะ ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง เดี๋ยวพาเอาขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะจำกะอิ่มนะครับ เมนูอีสานครับปลาเข็งหาโตนะครับเนาะ ซุปเขียใส่ปลาเข็งครับมื้อนี้ จำนะครับ ต้มน้ำเดือดๆเฮาก็เอาเขียใส่นะครับเนาะเดี๋ยวก็สิเอาปลาใส่นะครับเนาะ ซุปเขียใส่ปลานะครับ ที่เด็ดท่านมาครับ ที่เด็ดของแซ่บท่านนามีนะครับเดี๋ยวสิเอานะครับ ของแซ่บครับผมใส่ซุปบักเขียครับซุปเขียใส่ปลาเข็งครับนี่ละที่เด็ดครับ มันอยู่กับตัวนี้นะครับเนาะของแซ่บครับแซ่บครับผมใส่ลงไปเลยครับ สุดยอดสุดยอดน้ำปลาร้าครับเออ หัวพริกนะครับเอาปลาลงครับ เอาเจาะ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 เลยครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราสิ มาป่นนะครับเนาะ สิมา แวะแวะออกนะครับเนาะให้มันเย็นๆนะครับก็สิเอาลงนี่นะครับเนาะนี่ก็สิเอาลงนี่ครับตำตำตำเรียบร้อยนะครับเนาะกินจนเซนก็เฮ็ดเรียบร้อยนะครับ ป่นนะครับมื้อนี้ อืม ปลา ใส่บักเขือนะครับเนาะ ข้าวร้อนนะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเนาะที่เฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งนะครับเนาะกินจนเซนเนาะ ที่เฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งครับ มัน มืดนะครับ มันมืดแล้วถ่ายบ่ สว่างไสวนะครับเนาะขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับ กินจนเซนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ